ครับก็วันนี้มีเพจซื้อขายรหัสเกม rov มาแนะนำนะครับ โดยแอดมินต้น ที พี เซเว่น นะครับผมหมดปัญหาการโดนโกงแน่นอนนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการ เพจแท้ต้อง เจ็ดหมื่น ผู้ติดตามเท่านั้นนะครับ กดถูกใจและกดติดตามเพจด้วยนะครับ สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เป็ดหูหมี Channel นะครับ ก็อยู่เกม rov ในซีซั่นที่ สิบหก นะฮะ ได้เล่น Zata จนได้ครับผม solo rank rank Com นะฮะ Commander สอง แล้วตอนนี้นะครับ ดาซี่นะฮะ โอเค ตัวนี้ละกันครับผมมีความเร็วตีด้วย เพราะว่า Zata แผ่นใหม่เนี่ย
Your team's turn to pick.
ผมจะใช้การบิน โดยการ combo กับการโจมตีปกติด้วยนะครับผม มันจะได้บินหลายๆครั้งนะฮะ มันบินได้มากกว่าสามครั้งนั่นเอง ไอเทมก็ เดี๋ยวหาดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห คนแรก
Opponent's turn to pick.
คนแรกทำไมอัตราชนะเขาโหดจังวะ เก้าสิบสามเปอร์เลยวะ Zata พลังลบ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เยอะจัด โอ้โห ฮีโร่ก็ตามนี้ครับ
Ten seconds remaining.
ทีมนั้นเนี่ยโคตรแข็งแกร่งเลย
Welcome to Arena of Valor.
มาครับผมมาลุยกันนะฮะ rune ที่ผมใช้ Zata ในเกมนี้เนี่ย ผมใช้เป็น Desolate นะฮะ Spirit Stain สิบ เมตรทุกช่องครับผม แล้วก็พลังแฝงเดี๋ยวแปะให้ตอนตัดต่อเหมือนเดิมนะครับ
Prepare to engage.
ไม่ค่อยหลุดเลยนะครับ ตัว Zata เนี่ยถูกแบนบ่อยมากนะฮะ ผมอยากรู้จริงๆนะฮะ หลังจากที่มีการอัปเดต patch มาเนี่ย ปรับสมดุลมาเนี่ย มันโหดขนาดที่แบบต้องแบนเกือบจะทุกเกมเลยหรือเปล่านะครับ คือผมเล่นวันละไม่กี่เกม ทุกเกมที่ผมเล่นก็โดนแบนตลอด นะฮะ ลง rank เนี่ย เหมือนเดิมครับผม อัพ skill สองนำนะครับผมเล่น เพราะว่าความคิดเห็นส่วนตัว skill สองมัน combo ง่ายกว่า แผ่นนี้มันจะมีขีดนะฮะ เนี่ย ขีดการบินนะครับผม <laughs> ขีดการบินก็มา มันสามารถบินได้ห้าครั้งนะฮะ stack ได้ห้าครั้ง
First blood!
ก็ยิ่งจำนวนครั้งเยอะก็ยิ่งแรงนะฮะ แต่ก็นั่นแหละ เอาชัวร์ก็สามครั้งบินนะฮะ เอาให้ติด เล่นยากกว่าเดิมนะฮะ ยากตรงที่ว่ามันบินได้หลายครั้งนี่แหละ ถ้าเราไม่สนใจเรื่องการ เอ่อ เรื่องจำนวนการบินเนี่ย สามครั้งบินติดก็โอเคแล้วนะ มันก็แรงแล้วนะ แต่ถ้าอยากให้มันแรงขึ้นไปอีกก็นั่นแหละห้าครั้งนะฮะ บุญลด cooldown ครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องระวังนะฮะดาซี่เราใช้บุญนี้เนี่ย ถ้าโดนพวก ซี ซี หน่อยเนี่ยเราอาจจะหนีไม่ได้ไม่ทันนะครับ โอเคกลับไปเคลียร์ creep lane ครับผมสกอร์ หนึ่งศูนย์ฮะตอนนี้ เล่น Zata นะครับผมวิธีการบินง่ายที่สุดเลยแบบ basic easy เลยแบบคือเราต้องใจเย็นนะครับจังหวะเรากด ulti เนี่ยเดี๋ยวนะฮะผมต้องไปช่วยข้างล่างก่อน โอ้โห มาหลอดก็เลือกก็ low แวนเลือก low ด้วย โอ้โหไม่มีไม่ได้วะ ulti แล้วยังไม่ได้เลยครับถ้ามี ulti เนี่ยโหตรงนี้ตายหมดอะ ตายหมดก็มา ก็คือเอาชัวร์เลยนะครับเวลาเรากด ulti นะครับ อย่าเพิ่งพยายามบังคับมือซ้ายนะฮะเพราะว่าอ่า มันจะเป็นการบินไปเลยนะถ้าเราบังคับมือซ้ายเคลื่อนที่นะครับตามแนวทิศทางที่เราเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันจะเป็นการพุ่งไปนะฮะ ซึ่งถ้าเราพุ่งไม่โดนตัว skill หรือฮีโร่หรือ minion อะไรก็แล้วแต่มันก็ ก็ไม่เก็บ stack อ่ะเออพูดง่ายๆเลย อันนี้คือในเคสเอาตาย อันนี้คือในเคสที่เราต้องการที่จะบินนะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะหนีเราก็ ก็พุ่งหนีไปปกตินะฮะกด ulti แล้วก็เลือกทิศทางที่เราต้องการจะไปนะฮะ แค่นั้นเอง เวลากดใช้ต้องใจเย็นนะฮะตั้งสตินิดหนึ่งโอเค เนี่ย skill เดียวก็บินได้ครับผมแต่ mana ผมไม่ค่อยมีนะผม โอ้โหกานิดมาว่ะ ไม่ได้ละไม่ทัน ช้าไปนะฮะเรา หมดแต่เล่นจัด จริงๆถ้าเรา combo แบบใช้ skill ด้วยเอ่อตัว ไอตัวนั้นมันชื่ออะไรวะลืมดีแลกเออ น่าจะตายไวกว่านี้นะครับ ลุยต่อครับผมสกอร์ในเกม สี่สอง ฮะทีมเขาเนี่ยแข็งโป๊กเลยนะ โอเมนมาลอดโอ้โหมีตัวดีแลก เดี๋ยวไปเล่นล่างดีกว่านะฮะ ulti เราจะได้แล้วครับ อ้าวมาหลอดเข้าฮะ โอ้โหติดว่ะ เนี่ยครับผมโดนซีซีขาดบินไม่ขึ้นฮะ จังหวะนี้เราต้องเอาตัวรอดเองแล้วนะ สี่ตัว โอ้ผมไม่ไหวแล้วเพื่อน ดีแลกมีฉีดไหมเนี่ย โอ้โหเลนล่างต้องปล่อยแล้วมั้งเพื่อน อันตีพร้อมแล้วเพื่อนบอก รวมกลุ่มรวมกลุ่ม โอ้โหเสียดายครับ ค่อนข้างยากนะบินตอนที่เขามีพวก skill อะไรกันใช้เนี่ย เอาเรียบร้อยฮะสวย บินได้สี่ stack นะฮะ
Enemy ultimate.
โอเค ก็ถือว่าเป็น mage ที่เติมเพื่อนไวพอสมควรนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โชคดีมากที่โอเมนเขาเกี่ยวผิด โอเคครับ เจ็ดสี่ครับผมสกอร์ตอนนี้เวลาเกมสี่ทีครับ เหมือนโอเมนเขาจะมาเดฟล่างฮะ เอาเลยดิ รออะไรอะรออะไรอะ รออะไรตาย เรียบร้อย ครับ
You have defeated an enemy.
เออเราก็วิ่งให้ป้อมยิงฟรีอีก ดีจริงๆ กลับ
Attack the enemy.
ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวรอเคลียร์ creep lane นี้ฮะ แล้วก็เอาป้อมเสร็จเรากลับไปเติมเลือดก็ได้นะ
Your team has destroyed a tower.
โอเค กลับเลยแล้วกันนะครับ โหทันมะเนี่ย
An enemy has been defeated.
ทันมะเนี่ย ทันมะเนี่ย
An ally has been defeated.
โหเยอะว่ะ ไม่มีใครมาเติมเราอ่ะ โอเค ล็อกซี่มาแล้วฮะ แต่ว่านาคอสเลือดโลมาก ได้ สวย ฮะ
You have defeated an enemy.
โหนาคอสตายว่ะป่าเราตาย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ
An ally has been defeated.
แลกมาหลอดกับป่าเราเนี่ย <laughs> ถือว่าเขาค่อนข้างที่จะช่วยเรา โอ้โห ล็อกซี่ทำไมมันโหดจังวะ
Ultimate.
โอเคโหผมเป็น mage ที่จนอีกแล้ว เกมที่แล้วก็เป็น mage ที่จน เกมนี้ก็เป็น mage ที่จนอีก โอ้ให้ตายเถอะ
I need backup.
ไปครับผมเติมเพื่อนต่อฮะ โอ้แวนอยู่ตัวเดียวหรือเปล่า เรามีติพร้อมใช้ครับ พร้อมบินครับจังหวะนี้ บอกเลยฮะ บินไปดิ ปับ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 โอ้ยในพุ่มก็มี แต่แวนไม่น่ารอดเรียบร้อยครับ
An enemy has been defeated.
โซสกอร์ โอ้โห
Let the water
เอาไงดีวะเนี่ย ต้องหนีเอาตัวรอดไหม โอ้โห ตานิดมา ถอยดีกว่า ถอยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ล็อกซี่เอาอ่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โหล็อก ซี่ทำไมดีเจเลือดเด้งโหดจังวะ เฮ้ยโอเมนเหนียวครับ
An enemy has been defeated.
โอเคฮะโอเมนแตก
Your team has destroyed a tower.
โอเคกลับดีกว่าครับผมไปไม่ถึง กลับจริงๆแล้ว ตอนนี้การเงินเนี่ย โอ้โหล็อกซี่อย่าง
Your team has destroyed a tower.
โหด ไม่ทันครับ
An ally has been defeated.
ไม่อยากเสียสปิน โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอ รอจังหวะ ล็อกซี่ไปแล้วฮะ ล็อกซี่โอเมนกะจะจับเราฮะ
Bloodbath!
ไปดิ รออะไรอ่ะ ไปดิ
Ultimate!
โอ้โห สวยฮะ
An enemy has been defeated.
โอ้โหช็อตนี้ต้องได้แล้ว ต้องได้หมด อ่ะต้องได้หมดอ่ะ
Enemy has been defeated.
เพื่อน โอ้โห เพื่อนเล่นแบบ
Double kill.
คือได้สุดตัวมากอ่ะ
On the enemy
โอเค เริ่มมัวละเริ่มรัวละ
Your team has destroyed a tower.
ต่อไหมเฮเตะบอกนะครับ ถามใครวะ
Your team has destroyed a tower.
ผมคงเล่นได้ตาเดียวนะครับวันนี้เดี๋ยวต้องไปเคลียร์งานต่อ
No mountains are
ก็ คาดหวังว่าขอให้ได้คลิปนี้จนจบแล้วกันนะครับ กลัวอัดแล้วมันไม่ติดนะครับ
Abyssal Dragon!
โอเคเดี๋ยวไปเคลียร์
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
ได้ไหมเนี่ย ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับเคลียร์ mid lane แล้วกัน ถ้าเจอโอเมนเกี่ยวก็จบนะครับซาต้า ต้องระวัง กลับ ก่อนกลับครับ เอา buff ก่อน จริงๆเราไม่ต้องกลับก็ได้นะ เรามี buff ไม่ถึงนะบินเลยบินเลย โอเค สวยงามครับ เซฟิล่า support roam เรากล้าเล่นมากโคตรป่วน คือทีมผมอ่ะ โคตรบางนะครับแต่ว่าการป่วน fight เนี่ยใช้ได้เลยนะ คือแท้งมีคนเดียวก็คือมีล็อกซี่ เวลาเราหา fight ใหญ่เราพยายามหา fight ที่แบบมีล็อกซี่อยู่ด้วยนะครับ ก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับเนี่ยโอ้โหล็อกซี่อย่างโหดอ่ะ สองหนึ่งเอาไม่อยู่ โอเมนกับตัวมาลอด มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแตก โอ้ย
An enemy has been defeated.
เกือบ เผลอไปกดมอนเอ่อ Dark Monster ในป้อมอีกโอ้โหเสียเลยเสียมังกรเลย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กลัวตัวเองตายกดไม่ทันนะก็เลยกดไปก่อน โอเคค่อยเล่นไปครับ โบบะโบบะครับผม
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหทำไมล็อกซี่เขาโหดอย่างวะ จบได้ไหมเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้หรอก คีปหมดแล้วเขาเกิดพร้อมโอ้โหแตก
Legendary!
แตก
Shut down!
โอ้ผิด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 อือหือจังหวะนี้น่าจะแตกครับผมถ้าบิน ไม่ขึ้นอย่างนี้
Ally has been defeated.
ก็กำลังคิดอยู่เอ้ยจะบวกดีไหมหรือว่าจะถอยดีนะฮะอืม
Enemy double kill!
ถ้าถอยก็น่าจะรอดนะกด skill ulti แล้วก็ถอยอย่างเงี้ยนะฮะ พลาดไปไม่เป็นไรครับผมสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบสองเวลาเกมสิบนาทีครับ ดูการฆ่าของล็อกซี่เก้าศูนย์นะครับการเงินนี่นำโด่งเลย ยังเถื่อน ก็ไม่แปลกใจนะครับผมที่ซาต้าโดนแบนเนี่ยขนาดผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะยังมันยังคือมันมันโหดอ่ะขนาดคนเล่นไม่เป็นอย่างผมมาเล่นเนี่ยยังรู้สึกเลยว่ามันโหดขึ้นนะฮะ นี่ damage item ผมไม่ได้ออกแบบ damage จ๋านะ
No mountains are too high.
ออกแบบลด cooldown แล้วก็มีเกราะนะฮะมี damage นะครับ นิดหน่อย ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันโหดนะฮะ ทันไหมเนี่ย โอ้ยโดนดัก โอ้โห ต้องบินละ ไม่งั้นแตกเองฮะ สวยโอ้โหโชคดีที่ไฮเตะอยู่ใกล้ครับ
Enemy has been defeated.
เกือบ
Shut down.
คือเมื่อกี้ถ้าบินไม่ขึ้นนี่จบเลยนะ จบเพเลย
Enemy ally has been defeated.
เหลือสองตัว สี่วิครับ
An enemy has been defeated.
อันติเราสี่วิครับ ปับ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 โอ้บินไม่ขึ้นอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
ติดฟอสเคปหรือเปล่าเมื่อกี้ สองหนึ่งอ่ะ
I will finish
ต้องแลกแล้วมา
what I start.
ต้องแลกแล้ว ต้องแลกแล้ว อืมเร่งด่วนต้อง combo skill หนึ่งสองอ่ะ เอาชัวร์นะฮะ
You have defeated an enemy.
ปับห้าสิบสี่ป้อมครับ ถอยแล้วผม ไม่สู้ละ เฮ้ยเฮ้ย ulti จะได้ละ เอาติดคือ โอเคครับ ซานิดไม่ ไล่ครับผม
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเล่นรอเพื่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้เพื่อนแบบพร้อมกัน แล้วก็ค่อยแบบจบไปเลยแล้วกัน กลับครับ เติมเลือดหน่อย
Been defeated.
ทันมะเนี่ย
These chains
ทันหรือเปล่า
cannot keep me down.
The Dark Slayer has been defeated.
โอเค ไฟจบแล้วฮะ เซฟิล่าแตกครับ
This is the source of the mayhem.
ไม่เป็นไร
The wind is at my command!
ปกติถ้าออกเซต item damage จ๋าๆเนี่ย creep อ่า skill เดียวก็น่าจะแตกไปแล้ว passive เดียวนะครับ
My wings grant my people and I
แต่นี่ คือแบบ damage เราไม่ได้บิวมาแบบเป็น damage จ๋านะครับ
hope.
มีเกราะมีอะไรด้วยนะ
Cometh!
มันก็เลย แต่ขนาดนี้ยังรู้สึกว่าแรงอะนะครับ ตีฮีโร่
Kratos has been defeated.
เคลียร์ creep mid lane นะครับ เดี๋ยวเราไปเติมล่าง
No mountains are too... The wind cometh!
เอาตัวหลังนะครับ เนี่ย
An enemy has been defeated.
เนี่ย โอ้โห สวยครับ
An enemy has been defeated.
โซริงออร่าครับ ใช้ combo กับจังหวะที่เราบินไปโฉบเขาอะนะครับ ก็จะอยู่ในระยะ
An enemy has been defeated.
passive ของ item นะครับลดเกราะ จบแล้วเรียบร้อย ไม่แปลกใจเลยครับที่ Zata โดนแบนนะฮะ เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมโหดขนาดนี้ยังไงก็โดนแบน <laughs> ไม่เกี่ยวกับฮีโร่ใช่ไหม ร็อกซี่ยังโหดอะ ตอนแรกเข้าใจว่ามันน่าจะแพ้แล้ว เพราะว่าเวลา เอ่อ ตอนรับฮีโร่อะนะครับ โอ้โห ทีมเขาโคตรแข็งเลย โอเมนเอยนะฮะ มาลอดเอยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีตัวซานิดอีกคือแข็งโป๊กอะนะฮะ แต่ทีมเราเนี่ยอาศัยจังหวะพลิ้วนะฮะ นาคอสก็พลิ้วไฮเตะก็พลิ้ว ซาต้าก็ยิ่งพลิ้วนะฮะ อีกพลิ้วหรือเปล่า <laughs> คือเป็นตัวจับยากหมดเลยเนี่ยทีมผมเนี่ย แต่ว่ามันบางนะฮะ ยกเว้นตัวล็อกซี่นะครับ ล็อกซี่เล่นอย่างโหด โอเค คลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะ ถ้างั้นขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืม Subscribe และแชร์ ช่องเป็ดหูหมีให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ